โอ้ โอ้ โดนแล้วครับ โอ้ยมาแล้วครับผม มาแล้วครับตัวแรกอู้ <laughs> มาแล้วครับผม โดน โอ้โหโอ้โห เข้าไม้ทำไมโอ้ ไซส์อุ้ยหลุด โอ้ยโดนโดนแล้ว โดนเลยครับผม โอ้โดนแล้วไปค้าว แต้มที่สองครับเพื่อนๆ พี่ๆนาๆครับผมนี่โดนครับแต้มที่สอง โอ้โดนครับผมโดน นี่ โดนครับผม นี่ครับพี่ๆนาๆครับผม เต็มปากเลยครับ โอ้ ไซส์นี่อย่างงามครับผม โอ้โหโดนครับโฉบข้างหน้าเลย อือ โอ้ยหลุดโอ้ย โอ้ยขาวจริงด้วยครับผมท่านผู้ชมนี่ ขาวจริงเลยครับโฉบข้างหน้านี่เลยอือขวา อยู่อยู่ อย่าเข้าปากอุ้ยเข้าไม้ โอ้โห ออกแล้วออกแล้ว นี่ครับ จากผลงาน ดิสโก้วิปนะครับผมดิสโก้วิปก็โง่ๆเดี๋ยวโก้เองนะครับผมนี่ ตัวนี้เกาะมาเลยครับผมเกาะมาข้างหลัง มาอีกหนึ่งแต้มครับผม มาทดสอบการใช้งานจริงครับผมวันนี้ กระดี่ลายปลาซิวนะครับผม ลายเสมือนจริงครับผมไม่ระแวง วันนี้ผมเอากระดี่ตัวใหม่ มาทดสอบครับผมนี่ครับลายปลาซิวนะเพื่อนๆนี่ครับ ลายปลาซิวครับ ปลากัดไม่ระแวงครับผมเหยื่อเสมือนจริงนะครับเหมือนธรรมชาตินะครับผมนี่ครับ หมายก็เป็นหมายธรรมชาตินะครับผมไปเดี๋ยวเราไปลุยกันครับไปตามหาผลงานกันว่าจะหมานหรือเปล่านะครับผมนี่ครับ
ก็มีอาการ ถูกตบ ตะกี้เขาเจ้าหามเด้เฮ็ดอยู่หูจักกับพ่อหลวง
บ่โอ้ โอ้โอ้โหติด โอ้ เรียบร้อย
ไอ้หวานโพด
เออเออออกแล้วออกแล้ว โอ้
ตอบ
เข้าต่อเข้าต่อ ออกแล้วออกแล้ว โอ้ยมาแล้วครับผม มาแล้วมาแล้ว มาแล้วโอ้โห มาแล้วครับตัวแรกอู้ <laughs> มาแล้วครับผม มาทดสอบการใช้งานจริงครับผมวันนี้ กระดี่ลายปลาซิวนะครับผม ลายเสมือนจริงครับผมไม่ระแวง โดนมาแล้วแต้มแรก ครับเดี๋ยวลองขาวหัวแดงกันบ้างครับทีนี้ โอ้ยโดนโดนแล้ว โดนนี่แล้วครับผม ไม่รู้ว่าปลาอะไรครับ แต่กดกดอยู่ โอ้โดนแล้วเลยขาว นี่ครับ เปลี่ยนสีปุ๊บโดนเลย แต้มที่สองครับเพื่อนๆ พี่ๆนาๆครับผมนี่โดนครับแต้มที่สอง โอ้โหโดนนะผมโดน กัดแล้วโอ้น่าใจขาว หนักด้วย โอ้ นี่ โดนนะผม อือหือ อย่างแจ่มครับตัวนี้ นี่ครับ ดูครับผมผลงาน ลายปลาซิวครับแจ่มแจ่ม นี่ครับเพื่อนๆนี่ครับพี่ๆนะนะครับผม เต็มปากเลยครับ กระดี่ลายปลาซิวของผลงานผลงานของผมเองนะครับ เหยื่อผมทำเองนะครับ โอ้ ไซส์นี่อย่างงามครับผม น่าจะมีเกือบสองโลครับตัวนี้ โอเคครับผม โอ้โหโดนครับโฉบข้างหน้าเลย อืม อุ้ยหลุดอุ้ย อืม หลุดครับหลุด โอ้ยขาวจริงด้วยครับผมท่านผู้ชมนี่ ขาวจริงเลยครับโฉบข้างหน้านี่เลย อืมขวา อยู่อยู่ ขวาเลยครับขวาเลย ย้อนด้วยครับผม อือหือ อือหือมากดข้างหน้า ขาวแน่นอนครับกดแบบนี้ กดแบบนี้กดแบบนี้อย่าเข้าป่านะ อย่าเข้าป่าอุ้ยเข้าไม้ โอ้โห ออกแล้วแล้ว นี่ครับ มาแล้วครับผม เกือบหลุด นี่ครับหนึ่งแต้มมาอีกแล้วโอ้โห เมื่อกี้เข้าไม้หลุดไปแล้ว เจ้าผลงาน ดิสโก้วิปนะครับผมดิสโก้วิปก็โง่ๆเดี๋ยวโก้เองนะครับผมนี่ ตัวนี้เกาะมาเลยครับผมเกาะมาข้างหลัง มาอีกหนึ่งแต้มครับผม ตีไกลลิบครับผมเกือบหมดสปูล อุ้ย โอ้ย ไม่โดนโอ้โหโอ้ยโดนโดนอยู่ ยังอยู่ยังอยู่ ลืมเซตเบรก <laughs> โอ้โหมีมืดโดนเซตเบรก ลืมเซตเบรกเฉยเลย อือหือ โดนไปโดนครับตัวนี้ ไม่รู้ปลาอะไรครับแต่ไม่ขึ้นน่าจะเป็นไอ้ขาวอะ แบบนี้น่าจะเป็นไอ้ขาวครับ ลืมเซตเบรกเฉยเลย เฮ้ยโอ้โห โอ้ไอโดไอโด โอ้โห ไอโดก็ไม่รอดครับผม <laughs> โดนไอโดซะงั้นครับ แหม อยากกินปลาซิวก็ไม่บอกครับผม ไอโดอยากกินปลาซิวก็ไม่บอกครับผมนี่ครับฝากผลงานไว้ด้วยครับผม ดิโก้ครับผมกองโง่ๆเดี๋ยวโก้เองครับนี่ครับ ฝากผลงานนะครับไอโด โดน โอ้โหโอ้โห หนักครับตัวนี้หนัก โอ้ หลุดไปแล้วมั้ง ตัวนี้หนักด้วยครับ ตัวนี้ได้การครับผมน่าจะเป็นไอ้ขาว อืม ไม่ขึ้นด้วยโอ้โห ครับไม่ขึ้นเลยครับผมตัวนี้โอ้ย เข้าไม้แต่มั้งโอ้ ไซส์อุ้ยหลุด โอ้ หลุดเฉยเลยครับตัวเบลเลอร์ โดนอีกแล้วครับผม หนักด้วย หนักด้วยครับผม น่าจะเป็นไอ้ข้าวครับแน่นอนแบบนี้ กดแบบนี้ครับ โห สามแปด เวทสามแปดเล่นเอา เหนื่อยเหมือนกันครับ ไม่ยอมขึ้นเลย ดูสิ ขาวครับผม ขาวไอ้ขาว นี่ สุดท้ายก็หากันเจออีกแล้วครับ นี่ครับผมฝากผลงานด้วยครับผม ดิสโก้วิบกวางโง่ๆเดี๋ยวโก้เองนะครับผม นี่ครับ ขวาเลยครับ ไม่รู้ปลาอะไร ไอโดหรือเปล่า ทำไมวิววิวเงี้ย สายดอกเล็กดอกเล็กเหมือนไอโดครับ แต่ไม่รู้จะใช่หรือเปล่า ไอ้กดโอ้โห อือหือ ไอ้กดใหญ่ครับไอ้กดใหญ่ ฝากผลงานไปด้วยครับผมไอ้กดใหญ่ก็ไม่รอดครับผมนี่ครับ เย็นหมดแล้วครับผมเหยื่อตัวนี้ เจอไอ้กดใหญ่เข้าไปครับ รู้เรื่อง ฝากไปด้วยครับ กระดี่นะครับผมผลงานของผมเองครับ มันมีชื่อว่าดิโก้กอโก้โง่เดี๋ยวโก้เองนะครับผมนี่ครับ โอเคครับ
มาว่ะนี่ นี่คือดี
ใส่ตะขอ ทั้งหนาบ่ เฮ้ยมาติ้งมา
เอ้ามึงถือกูหมดแหละขอหน่อยขอเย่ก่อน
<laughs> โอ้โห โอ้ยโรยไปโดนเลย โอ้รุดบ่วะ
ย้อนบ่ไอ้ เปิดกล้องบ่ล่ะ
ไม่เปิดอยู่ รุดหรอวะฮะ
อู้หนักมากเลยนั่น
โรยไปโดนเลยไหม <laughs> โอ้โห โอ้รุดรุด <laughs> ไปแล้ว เออเอ้าแม่นบ่นั่นบ่แม่น
โมแม่นไปแล้ว
โอ้โรยไปนำเลยไหม อืม ไอ้ปอกอีกแล้วนี่อ้าว นี่ ของโง่ๆเดี๋ยวโก้เองอีกแล้ว <laughs> อ่าโอเคครับผมตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วครับมาดูผลงานจาก เจ้ากระดี่ตัวนี้นะครับผม เป็นกระดี่ที่ผมทำเองนะครับฝากพี่ๆนะๆช่วยติดตามผลงานด้วยนะครับผม นี่ ลายลูกปลานะครับนี่ดูผลงานครับ ปลาเค้าครับผม สามตัวนะครับ ได้ปลาเค้ามาสามแต้มแล้วก็ไอโดนะครับ ไอโดมา ไอโดมาสี่นะครับผม นี่ครับเย็นหมดเลยครับตัวนี้ อย่างเย็นครับดูมันจะกัดช่วงกลางๆตัวนะครับ เย็นเลย ลายลูกปลานะครับ ปลากัด ปลากินไม่ค่อยระแวงนะครับผมนี่ครับ ลายสวยๆวิบวับวิบวับนะครับผมนี่ครับ สีไม่ฉูดฉาดเกินปลาไม่ค่อยระแวงนะครับผมยังไงก็ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับผม กับกระดี่นะครับผม ของผมเองนะครับของน้าตั้มเบ็ดซิ่งนะครับผม ครับโอเคครับเร็วๆนี้เดี๋ยวเจอกันครับผม